อยากเป็นยอดมนุษย์ แต่บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด คุณสมบัติแรกที่ต้องมี หุ่นต้องเฟิร์มๆหน่อย หน้าตาก็ต้องดีด้วย พอได้อยู่บ่เจ้าว่า อันดับที่สองต้องหาสัตว์ที่มีความสามารถพิเศษและให้มันกัดซะ อีหยังวะ หืม แมงมุมนี่บ่ โอ้ มันกัดแล้วกูสิบ่ตายบ่น้อ เฮ้อ ก็อย่าลองเบิ่ง กัดเจ็บเป็นบ้าเลยแมงเหี้ยอยู่ ฮะ นี่มันพลังวิเศษอย่างนั้นเหรอ โอ้เชี่ย คือเห็นผลดีแท้วะ
ไหวิเศษอยู่ไสบอกมา ถ้าบ่อยากตาย
บ่ฮู้ เขาบ่ฮู้ โอ้ย อยู่สวนหลังบ้าน ข้อยเอาไปฝังอยู่นั่น
แท้บ่
เจ้าก็ลองไปหาเบิ่ง อย่าเฮ็ดข้อยได้ล่ะ
พระเอกมาแล้ว
ในขณะนี้เกิดเหตุไม่คาดฝันอยู่กลางถนนใหญ่ กลางถนนใหญ่ และตอนนี้ก็ได้แต่หวังว่าตำรวจจะมา แต่ผมคิดว่าเขาคงไม่มา และก็หวังแค่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเขา อ๋อ นั่นไง สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยเขาไว้แล้ว
เก่งจังเลย เก่งจังเลย สุดยอดไปเลย
อ่าฮะ มาได้อีก ยังมีอีกเหรอ อ้าว ทำไมไม่ยิงล่ะ